สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปตัด ตัวหนังสือที่วิ่งในแบบkaraoke นะครับ เดี๋ยว ไปชม วิธีการกันเลยนะครับ ก็ไปเปิดแอป kinemaster นะครับ กดที่โครงการว่างนะครับ แล้วก็เลือก 16.9 เดี๋ยวก่อนจะไปตัดไปชมรูปแบบการ karaoke ก่อนว่าที่เราจะตัดกันวันนี้เป็น แบบไหน ไปเอาวิดีโอของลูกหัวหน้าที่ทำงานนะครับ แกเป็นนักร้องอยู่ก็เลยตัดแบบ karaoke ให้แก ผมจะเลือกตรงนี้กันนะครับ เดี๋ยวลองฟังกันดูก่อนสักท่อนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะไปทำการตัดแบบนี้
จงไปกับเขา เมื่อเขาเป็นคนโชคดี หากเจ็บคราวนี้ ถึงตายไม่ไหวต้องไหว
ก็เป็นแบบนี้นะครับ ตัว เขียววิ่งตามเนี่ยนะครับ ให้เป็นแบบ karaoke เดี๋ยวเราออกไปโครงการว่างกันนะครับไปเลือก 16.9 เพื่อจะ ตัด แบบ karaoke ก็ไปเลือก วิดีโอ ที่เราจะทำการตัด อีกเพลงหนึ่งนะครับ เราก็ได้วิดีโอมาแล้ว แกชื่อพี่ติ่งวัฒนาพิมพ์ที่ YouTube ก็ได้นะครับ เพลงเพราะๆทั้งนั้นไปฟังกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งเดี๋ยว ไปเอาท่อนที่แกจะร้องดีกว่า
เธอจากไป จากไปตั้งแต่วันนั้น
เอาเธอจากไป จากไปตั้งแต่วันนั้นนะครับ เดี๋ยวเริ่มจาก ช่วงนี้แหละ เราก็กด layer นะครับ พิมพ์กดตัวที่ตัว T ครับ พิมพ์คำว่า เธอจากไป เธอจากไป ต้องทำทีละท่อนนะครับ เธอจากไป แล้วก็ เอาลงมา ก็มาอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกท่อนอยู่ข้างๆ จะได้ต่อกันไปเลยครับ พอเราได้ตรงนี้มาแล้วนะครับ เดี๋ยววางจัดวางก่อน เดี๋ยวท่อน2จะไม่พอวาง นี่ครับพอเห็น เสร็จแล้วเราไปกด4จุดมุมซ้ายนะครับ เลือกอันแรกนะครับคัดลอก เสร็จแล้วก็เขาจะขึ้นขอบสีเหลืองๆมาเนี่ยตรงเฟรมนะครับ <coughs> ก็ไปเลือกไปเปลี่ยนสีครับสีเขียว ติ๊กถูกไป แล้วก็ไปที่ การเคลื่อนไหวตอนเข้านะครับ ไป เลือก ลากไปทางขวานะครับ นี่ไงมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวลองฟังดูว่าจะไปพร้อมกับเสียงร้องหรือเปล่า ติ๊กถูกไหมครับ
เธอจากไป
ไม่พร้อมกัน งั้นเราก็ต้องลากตัวสีขาวเนี้ยให้เพื่อรอร้องนะครับเขาจะได้อ่านได้ ส่วนตัวสีเขียวนี่
เธอจากไป
ก็ต้องให้ ออก ช้านิดหนึ่งนะครับ ติ๊กถูกไปลองฟังดู
เธอจากไป
ตัดออกเลยครับ ตัดขวาเราได้แล้วตัดก็ตัดขวาออก ลองดูใหม่
เธอจากไป จากไปตั้งแต่วันนั้น
จากไปตั้งแต่วันนั้น เราก็เข้า layer เข้าตัว ทีเหมือนกัน พิมพ์เลยครับ จากไปตั้งแต่วันนั้น จากไปตั้งแต่ วันนั้น จากไปตั้งแต่วันนั้นตกลงครับ แล้วก็เอา ลากลงมา ให้พอเห็นนะครับอยู่ตรงนี้ ฝั่งขวา แล้วก็ ทำเหมือนเดิมครับไปจิ้มที่4จุดด้านมุมซ้ายบน คัดลอกนะครับแล้วก็ มา เปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนะครับทำแบบนี้ครับ ติ๊กถูก แล้วก็ไปการเคลื่อนไหวตอนเข้านี่ครับ เราไปเลือกลากไปทางขวา เสร็จแล้วเราไปฟังกันก่อนนะครับ
จากไปตั้งแต่วันนั้น
เขาออกได้เร็วมากเราก็ ต้องออกช้าหน่อยครับตัววิ่งต้องช้าหน่อย
จากไปตั้งแต่วันนั้น
ก็เราต้องยืดไปอีกนิดนึงนะครับ ยืดตัวเขียวอีกนิดนึง ให้เท่าๆกัน เสร็จแล้วเราก็ไปการเคลื่อนไหวตอนเข้าอีกครับ อ๋อสุดแล้วโอเค ลองฟังดูใหม่
จากไปตั้งแต่วันนั้น
นี่ครับก็พอได้นะครับ
เธอจากไป จากไปตั้งแต่วันนั้น
เราก็ยืดไปหน่อยนะครับถ้ายังแบบว่า มันมีท่อนเอื้อน ยืดไปอีกนิดนึงครับ แล้วก็ไปที่ นี่เลยสุดสองเลย ฟังดูครับ
จากไปตั้งแต่วันนั้น
ใกล้เคียงเลยใกล้เคียงเลยอย่างนี้ใกล้เคียง พอเราได้อย่างนี้แล้ว เราไปฟัง
เพียงแค่ฉัน
เรื่อง เราก็ไปตัดก่อนนะครับ ตัดขวาออกครับฟังดูอีกครั้งนะครับ
ตั้งแต่วันนั้น เหลือ
โอ้โห เราต้องโยนไปหน่อยครับ
เพียงแค่ฉัน วันนี้ที่ยังกล้ำกลืน เหลือเพียงแค่ฉัน
เหลือเพียงแค่ฉันครับ เราก็ไปพิมพ์อีกครั้ง เหลือ เพียงแค่ฉัน เหลือเพียงแค่ฉัน นะครับแล้วก็ตกลงไป เอามาไว้ตรงฝั่งซ้าย นะครับไว้ตรงฝั่งซ้าย นะครับ แล้วเราก็ไปทำเหมือนเดิมครับกด4จุดด้านบนคัดลอก ทำแบบนี้ไปจนจบ เนื้อร้องเขานะครับ ไปเปลี่ยนสีเป็นสีเขียว ก็ ความ เคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวตอนเข้านะครับ เราก็ไปเอา ลากไปทางขวา นี่ เหลือเพียงแค่ฉัน ฟังดูครับ
เหลือเพียงแค่ฉัน วันนี้ที่ยังกล้ำกลืน
เดี๋ยวเราตัดออกสักหน่อย ตัดขวาครับ ตัดขวาครับ
เหลือเพียงแค่ฉัน วันนี้ที่ยัง
วันนี้ที่ยังก้ำกลืน วันนี้ ที่ ยัง กล้ำกลืน กล้ำกลืน กลืน เนี่ยครับผมใช้นิ้วจิ้มนะครับแล้วก็ ใช้หน้าจอโทรศัพท์จะเล็กหน่อยก็เลย จะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ขยายมาหน่อยครับ <coughs> เมื่อกี้ออกตรงไหนเอ่ย นี่ แล้วเราก็ติ๊กถูกไป กดตัวเฟรมอีกครั้งครับแล้วก็ไปจุด4จุดคัดลอก ทำเหมือนเดิมครับไปเปลี่ยนสีเป็นสีเขียว แล้วก็เคลื่อนไหวตอนขาเข้าไปลากไปทางขวา นี่ครับมาแล้วเดี๋ยวลองฟังดู
ที่ยัง กล้ำกลืน เพียงแค่ฉัน วันนี้ที่ยัง
จริงๆเราย่นเราไปใกล้ๆกันก็ได้นะครับทำไปใกล้ๆกัน แล้วก็
วันนี้ที่ยัง กล้ำกลืน
เอาสีขาวมาไว้ด้านใกล้ๆดีกว่านะครับไว้ได้ ตัวนี้ก็ตัดไปเลยครับ
วันนี้ที่ยัง กล้ำกลืน
อันนี้สีเขียวจะออกก่อนแล้วครับผมตาลาย ต้องเอาสีขาวก่อนนะครับ
วันนี้ที่ยัง กล้ำกลืน
เราก็ยืดสีขาวออกมานิดนึง แล้วก็ไป การเคลื่อนไหวครับให้มันสุดเลย ติ๊กถูก
แค่ฉัน วันนี้ที่ยัง กล้ำกลืน
เนี่ยแหละครับเราก็ทำไปเรื่อยๆ ทำไปจนจบเนื้อร้องของเขาครับ เราก็จะได้วิดีโอแบบ karaoke ครับ ไปฟังกัน ลองฟังกันใหม่นะครับ
เธอจากไปตั้งแต่วันนั้น เหลือเพียงแค่ฉัน วันนี้ที่ยังกล้ำกลืน
เป็นไงครับ เพลงเพราะๆอย่างนี้นะครับ มันก็ต้องมี karaoke ไว้ ฟังกันเพลินๆนะครับ ก็ยังไงก็ ยังก็ขอฝากการตัดวิดีโอตัดต่อนะครับ ที่คลิปต่างๆที่ผ่านมานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ทุกอย่างที่มีขึ้นในหน้าจอด้วยนะครับ สำหรับ วันนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชม ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
เธอจากไปตั้งแต่วันนั้น เหลือเพียงแค่ฉัน วันนี้ที่ยังกล้ำกลืนยังคงรักเธอยังคงเรียกหา วันวานที่เคยหวานชื่นยังต้องหยัดยืนเคียงคู่อยู่กับน้ำตา